การก่อสร้างสังฆิกะเสนาถราชวิทยาลัย หรือตึกแดงในเขตพื้นที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร ค้างเลยมาตลอดรัชกาลที่ห้า จนมาถึงสมัยรัชกาลที่หก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างต่อจนเสร็จ และใช้เป็นหอพระสมุดวชิรญาณสำหรับพระนครแทน เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน อาคารจึงถูกเรียกชื่อใหม่ว่า ตึกถาวรวัตถุนับตั้งแต่นั้นมา ด้วยพระราชประสงค์ของรัชกาลที่ห้าที่สร้างอาคารนี้ให้เป็นสถานที่เรียนพระปริยัติธรรม สมเด็จพระวรรณรัตน์ทิศอุทยมหาเถระ อธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุในขณะนั้น จึงจัดการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรมะและบาลี เฉพาะในส่วนของมหาธาตุวิทยาลัยต่อ เพื่อสนองตามพระราชประสงค์ ปัจจุบันอาคารอยู่ในการดูแลของกรมศิลปากร กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย